สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับเซลล์อีทอีกแล้วนะคะ กับรถรุ่นเดิมค่ะ รถที่อดรีวิวไม่ได้ตลอดนะคะ กับ Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า s นะคะ รุ่นนี้ แต่ที่พิเศษคือนี่เลยค่ะ ล้อแม็ก ซิ่งตามใจวัยรุ่นเลยค่ะ ห้า ก้าน สวยงามมากๆเลยนะคะ ขอบอกว่าคันนี้ถูกใจวัยรุ่นมากเลยค่ะ ดูสิ ตัวนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับลูกค้าที่ ชอบความโฉบเฉี่ยวของรถนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยทรงเนี้ย เซลล์จัดการให้หมดเลยนะคะ เราดูแลลูกค้าคุณอยากได้อะไรแจ้งมาเลย เราจัดการให้หมดค่ะ พิเศษสุดๆนะคะ ดาวเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท พร้อม ห้า ก้านแบบนี้เลยค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อมาหาเซลล์อีทได้นะคะ พร้อมพิเศษเงื่อนไขดีๆ ปังๆ แบบนี้เลย พบกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน